Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.9 นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง ก่อนอื่นเรามาดูกันเรื่องการ สร้างกรุ๊ปของสีนะครับ อันนี้เป็นสีที่พี่พี่สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา คือโลโก้อันนี้พี่จะใช้ทั้งหมด หก สีนะครับ เป็นแถบสีแบบนี้ พี่ก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา หก อัน หลังจากนั้นพี่ก็มา select สี ที่มันไล่กันมาแบบนี้นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะง่ายกับการเลือกใช้นั่นเองนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ สำหรับพี่แล้วนะครับ พี่ก็สร้างสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นพี่ก็มาเลือกสีต่างๆ ให้มันเรียงกันไปนะครับ เพราะพี่ต้องการเฉดสีที่ มันเรียงกันไปแบบนี้นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกทั้งหมด แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาใน Swatches นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ โฟลเดอร์ ที่ ชื่อว่า New Color Group นะครับ เราก็ คลิกไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นหน้าต่าง New Color Group นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เป็น Color Group สอง สาม สี่ หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อไปเลยว่าเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กคำว่า selected artwork นะครับ แล้วจากตรงนี้ก็ convert process to global ก็ให้ติ๊กตรงนี้ด้วย ก็จะเลือกติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ include swatches for thin นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้สีที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือกรุ๊ปของสีนะครับ มันจะชื่อว่า color group หนึ่งนะครับ เมื่อทำได้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ rectangle tool เลือกสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน สร้างสี่เหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้ กดชิปกับเทนนิสค้างไว้ มือขวาก็คลิก กดเมาส์ซ้าย ดึงลากเป็นการ copy สี่เหลี่ยมมาอีกหนึ่งอัน ให้มันชนกันในระดับที่เป็นแบบนี้นะครับ ให้มันแนบสนิทกันไปเลย หลังจากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ ปล่อยมือ จากนั้นเราก็ Ctrl D นับสาม นับสี่นะครับ Ctrl D สาม สี่ ห้า หก เราก็จะได้แถบสีทั้งหมด หก แถบ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่แถบที่สอง เพราะว่าสีที่หนึ่งมันเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว ลองตั้งแต่แถบหนึ่งเลยนะครับ แถบที่หนึ่ง จากนั้นก็มาที่ Color Group ก็เลือกสีนี้ แถบที่สอง เราก็มาเลือกเป็นสีนี้ แถบที่สาม ก็เลือกเป็นสีนี้ เลือกไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เลือกจนครบแบบนี้ หลังจากที่ได้ครบหมดแล้วนะครับ เราก็ select ทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl T เป็นการกรุ๊ปนะครับ จัดวางให้มันอยู่กึ่งกลางหน้า Artboard จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง ให้มันพอดีกับสี่เหลี่ยมอันนี้ วงกลมวงนี้มี fill เป็น none นะครับ fill เป็น none จากนั้นเราก็มาขยายดูนะครับ ซูมเข้ามาว่าวงกลมมันเกินไหมนะครับถ้าเราตรงนี้ขอสั่งเส้นก่อนนะครับ ถ้าไม่สั่งเส้นมันจะมองลำบาก ให้มันพอดีกันเลยนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ อย่าให้เกินออกไป อันนี้มันได้พอดีแล้วนะครับ หลังจากที่เราสร้างตรงนี้เรียบร้อย เราก็ตรงนี้นะครับ เส้นนะครับ stroke พี่เลือกเป็น none จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ selection tool นะครับ เลือกทั้งหมดแบบนี้ select ทั้งหมดแบบนี้ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder เลือกเครื่องมือ Shape Builder ตรง Fill นะครับ เลือกเป็น None นะครับ เลือก Select เป็น None แล้วก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder ดึงลงมาแบบนี้ กดเมาส์แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน กดเมาส์แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ Selection Tool คลิกทิ้งไปหนึ่งครั้ง มาที่เครื่องมือ Type Tool Select พื้นที่ Ctrl Z กลับไปก่อน มาที่เครื่องมือ Type Tool นำมา select พื้นที่ในการพิมพ์ข้อความ พี่จะพิมพ์กดชิปค้างไว้พิมพ์ตัว M นะครับ ตัว M อันนี้พี่จะเลือกเป็นมีความใหญ่ที่ สี่ร้อย จากนั้นก็กด Enter ไปหนึ่งครั้ง ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นฟอนต์ ที เอช ที เอช หลังจากนั้นพี่ก็จะใช้ลูกศรที่มันชี้ลงไปข้างล่าง ลูกศรที่ชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับพี่จะใช้ฟอนต์นี้นะครับ แต่เหตุผลที่ว่ามันมองไม่เห็นก็เพราะว่าไอตัวขามันมันมันแคบเกินไปฉะนั้นเราก็ขยายมันออกมาแบบนี้ พี่จะเลือกใช้ฟอนต์นี้นะครับ ที เอช จามอนมานนะครับซึ่งมีสไตล์เป็น regular นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ selection tool ดึงมาวางไว้แบบนี้ แล้วก็กด Control บวก Shift บวกรอจุฬาหรือว่าเครื่องหมายสามเหลี่ยมที่มันชี้ไปทางขวานะครับ กดไปเรื่อยๆครับเป็นการเพิ่มไซส์ของฟอนต์นะครับ เมื่อเพิ่มเพิ่มเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้พี่จะ เลื่อนขยับมันมานะครับ ขยับให้มันอยู่ ในแนวที่เราต้องการ สักประมาณนี้ ขยับขึ้นไปด้านบนนิดนึง เมื่อได้อย่างที่ต้องการแล้ว เราก็กด Control บวก Shift บวก O เป็นการ Create Outline นะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Selection Tool เลือกทั้งหมด แล้วก็พี่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายเพื่อจะได้มองชัดๆนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือ Shape Builder ตรง Fill เราเซตค่าเป็น None จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder ดึงมาดึงลาก ในตัว M เพื่อให้มันเป็นอันเดียวกันเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นเส้นสีแดงๆแบบนี้ อย่างนี้นะครับ ลากไป ลากไปแบบนี้ แล้วก็ลากไป ลากไปให้ทั่วเลยนะครับ จนเส้นสีแดงๆมันจะอยู่รอบตัว M แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย แสดงว่ามันเป็นตัวเดียวกันหมดแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool Select ประมาณนี้ Select ให้มันสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไป ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ select แบบนี้ อย่าให้ไปโดนวงกลมนะครับ จากนั้นก็ delete ทิ้งไป สำหรับตรงนี้นะครับก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool ก็มาเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool เลือกสร้าง Background หนึ่งชิ้นนะครับ เท่ากับคลุมหน้า Artboard ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกสีของ Background เป็นสีนี้ แล้วก็มาที่เลือกสี่เหลี่ยมเอาไว้มาที่ Object แล้วก็มาที่ Arrange Send to Back แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะได้โลโก้ที่มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ อี พี เก้า ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ